เทรนด์ใหม่ของการขายของออนไลน์ในปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นก็คือเทรนด์ของการเป็น Affiliate หรือนายหน้านั่นเองครับ ถ้าคุณอยากมาขายของออนไลน์ตามเทรนด์อยากมาขายของออนไลน์แบบไม่ต้องปวดหัวลงทุน ไม่ต้องไปหาสินค้าเอง ไม่ต้องแพ็คของไม่ต้องตอบแชทเองนะครับ เทรนด์ของการขายของปี สองพันยี่สิบสี่ นี้คือการเป็นนายหน้า TikTok จริงๆ เทรนด์นี้มันเริ่มมีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับ แต่มันค่อยๆแรงมากขึ้นเรื่อยๆ และตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ รับประกันเลยว่าเทรนด์นี้จะยังคงอยู่ต่อไปและจะมีแนวโน้มสูงมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากตกเทรนด์ไม่อยากลงทุนกับสินค้า ไม่อยากสต็อกของเอง ไม่อยากตอบแชทเอง ไม่อยากเคลียร์ปัญหาลูกค้าเอง ไม่อยากเดินไปส่งของเอง แต่อยากมีรายได้หลักแสนต่อเดือน แนะนำอาชีพนายหน้า TikTok ครับ ที่พูดมาทั้งหมดไม่ได้เกินจริงเลยนะครับ เพราะลูกศิษย์โค้ชบีทำได้แบบนั้นมาเยอะแยะเต็ม TikTok ไปหมดแล้วครับ เหลือแต่คุณเท่านั้นแหละครับที่จะเลือกมีรายได้เสริมแบบนั้นหรือเปล่า อ๋อ แต่ขอเตือนเอาไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าคนที่จะเข้ามาทำนั้นเนี่ยต้องโฟกัสลงมือทำจริงจังนะ ไม่ใช่เข้ามาทดลองมา test ทำคลิป สอง คลิปแล้วเอ๊ะยังไม่ได้ตังค์แล้วเลิกไปแบบเนี้ยมีเยอะมากมายเต็มไปหมดเลย นายหน้าตัวจริงเขาได้หลายหมื่นหลายแสนต่อเดือนกันเยอะแยะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวคุณแล้วล่ะครับว่าจะเลือกเป็นนายหน้า TikTok แบบไหนแต่บอกเลยว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นี้คือยุคทองของนายหน้า TikTok แน่นอนครับ ถ้าคุณสนใจนะครับอยากเป็นนายหน้า TikTok ทักเข้ามาเรียนกับโค้ชบีได้นะครับคอร์ส TikTok ของโค้ชบีนะครับมี สอง แบบนะครับแบบออนไลน์และแบบสอนสด ถ้าเป็นแบบออนไลน์เป็นคอร์สพร้อมเรียนแล้วทันทีนะครับคุณโอนเงินปุ๊บแอดมินจะดึงคุณเข้ากลุ่มเข้าไปเรียนได้เลยทันที และแบบสอนสดนะครับซึ่งรอบต่อไปนั้นเนี่ยจะมีขึ้นมาหลายให้คุณทักแชทนะครับเข้ามาถามแอดมินได้เลยนะครับว่ารอบต่อไปสอนสดของโค้ชบี TikTok เนี่ยจะสอนอีกทีวันไหนอย่างไรนะครับในทุกๆ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับโค้ชบีจะจัดรอบสอนสด หนึ่ง ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากรู้ว่ารอบสอนสดรอบต่อไปรอบไหนให้ทักแชทเข้ามาถามแอดมินนะครับและถ้าคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok แล้วอยากทักแชทนะครับให้คุณไปจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วเลือกทักแชทนะครับการที่แชทเข้ามาถามที่แอป TikTok ตรงๆ ไม่มีคนตอบแชทคุณนะครับให้จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วทักแชททางนั้นจะมีแอดมิน standby ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์